สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองเก่าและท่านผู้ปกครองใหม่ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ทั้งเด็กเก่าและเด็กใหม่เลยค่ะครูแอนขอยินดีต้อนรับเด็กๆที่เป็นเด็กเก่าและเด็กใหม่ที่เข้ามาใหม่โรงเรียนเราด้วยนะคะ เรามาเจอกันในหน้าจอสี่เหลี่ยมแบบนี้อีกแล้วค่ะ เด็กๆคงจะรู้ใช่ไหมคะว่าสาเหตุคืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะ ตามข่าวที่แจ้งมาหรือตามสื่อต่างๆที่เด็กๆได้รู้นะคะโควิดไวรัส โควิด -19 นะคะ เด็กๆมาอีกแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆคะก่อนอื่นครูแอนขอแนะนำตัวนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสิมนยาจำปาคำค่ะ ชื่อครูแอนนะคะ ปีนี้อยู่อนุบาล 3/1 ค่ะ เอ๊ะครูแอนไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เด็กๆโตแล้วครูแอนมีเด็กๆคอยช่วยเหลืออยู่ คราวนี้ห้องเราเรารู้แล้ว เด็กๆก็อาจจะรู้แล้วว่าตัวเองอะอยู่ 3/1 แต่ยังไม่รู้จักเพื่อนใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาดูว่าห้อง 3/1 เราเนี่ยมีเพื่อนคือใครบ้าง แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้จักเพื่อนนะคะ เรามารู้จักสัญลักษณ์ของเราก่อน เอ๊ะสัญลักษณ์ของเราในปีนี้ก็เช่นเคยค่ะ เหมือนกับของอนุบาล 2 เลย แต่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เหมือนเดิมตรงไหน ไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่าอนุบาล 2 บางคนอาจจะมีเลข 1 มา แต่พอมาอนุบาล 3 แล้วจะเปลี่ยนนะคะ อาจจะเปลี่ยน เด็กๆต้องจำสัญลักษณ์ให้ดี จำสัญลักษณ์ของเราจำเพื่ออะไรนะ อ๋อ ถูกต้องแล้วค่ะ จำเพื่อเป็น พื้นที่ในการเก็บสิ่งของนะคะ เช่น เลขที่ 1 ใช่ไหม เพื่อนคนที่อยู่เลขที่ 1 ก็ต้องเอาของไปเก็บ บนที่เลขที่ 1 ของตัวเองนะคะ เพื่อนใหม่ก็เช่นกันนะคะ ต้องจำเลขที่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเราไว้ให้ดีค่ะ เอาละค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาดูเพื่อนของเรากันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ คนแรกเลยนะคะ เลขที่ 1 ค่ะ น้องทัพฟ้า เลขที่ 2 น้องกริน เลขที่ 3 น้องอันนา เลขที่ 4 น้องเลโก้ แล้วก็เลขที่ 5 น้องชนาค่ะ ต่อไปเลขที่ 6 น้องเชอแตม เลขที่ 7 น้องแตงไทย 8 น้องโฮชิ 9 น้องการ์ด แล้วก็ 10 น้องปันยิ้มนะคะ ต่อมาค่ะ เลขที่ 11 นะคะ น้องยี่หวา 12 น้องกัปตัน 13 น้องไนท์ 14 น้องณดา 15 น้องหนูดีค่ะ ต่อไปค่ะ 16 น้องไอเดีย 17 น้องพุทโธ 18 น้องพุทธ 19 น้องเปปเปอร์ 20 น้องเจ้าขุนค่ะ ต่อมานะคะ เลขที่ 21 น้องผักบุ้ง 22 น้องพาสเทล 23 น้องกร 24 น้องปลื้ม 25 น้องอะตอม และ 26 น้องออโต้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลุ้นกันแล้วใช่ไหมคะ ลุ้นเลยเพื่อนเราอยู่ด้วยกัน คนที่ไม่มีชื่อมาเมื่อกี้ แสดงว่าอยู่อีกห้องหนึ่ง เราจะไปดูหรือเปล่านะ อ๋อ ต้องไปดูใช่ไหมคะ เดี๋ยวเชิญพบกับคุณครูอีกท่านหนึ่งได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูนุชิดาเจริญสมบัตินะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณนุชค่ะ คุณครูอยู่อนุบาล 3/2 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สัญลักษณ์ของเด็กๆนะคะ เด็กๆรู้ไปแล้วเมื่อตอนอนุบาล 2 นะคะ แต่พออนุบาล 3 สัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็ยังเป็นเลขที่เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเด็กๆเลขที่เท่าไหร่และมีเพื่อนคนไหนบ้างคะ มาตามชมเลยค่ะ ค่ะเลขที่ 1นะคะ น้องมิลินค่ะ เลขที่ 2น้องแฮปปี้ เลขที่ 3น้องอาทิตย์ค่ะ เลขที่ 4น้องเชน เลขที่ 5น้องเฮนรี่ค่ะ และที่ 6น้องมันตรา ต่อไปนะคะ เลขที่ 7น้องเบสค่ะ เลขที่ 8น้องเทปัน เลขที่ 9น้องอิคคิว เลขที่ 10น้องอีฟ 11น้องจูเนียร์และ 12น้องอันนาค่ะ ต่อไปนะคะ เลขที่ 13น้องพอตเตอร์ค่ะ เลขที่ 14น้องมินยู เลขที่ 15น้องขวัญใจ เลขที่ 16น้องกลับตัน เลขที่ 17น้องมาริโอ และเลขที่ 18น้องตีค่ะ ต่อไปนะคะ เลขที่ 19น้องนโม 20น้องปริม 21น้องแม็ก 22น้องอ๋องค่ะ 23น้องคิน 24น้องอันซีน คนต่อไปนะคะ น้องใบว่านค่ะ แล้วคนต่อไปนะคะ น้องเมษาค่ะ และคนสุดท้ายเลยค่ะ น้องเนเก็ตค่ะ เด็กๆรู้จักสมาชิกของอนุบาล 3/1 และ 3/2 แล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะมาดูสภาพห้องเรียนกันนะคะ ว่าสภาพห้องเรียนของอนุบาล 3 เป็นยังไง ไม่แตกต่างจากอนุบาล 2 แล้วค่ะ เด็กอยากมาจุดชมแล้วหรือยังคะเชิญตามมาเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นสภาพห้องเรียนของเราแล้ว เห็นข้อแตกต่างหรือยังเอ่ย เห็นแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ อนุบาล 3 ของเรานะคะ จะมีโต๊ะ มีเก้าอี้สำหรับให้เด็กๆนั่ง เอ๊ะ นั่งเขียนหนังสือเหรอ ใช่แล้วค่ะ จะต้องมีโต๊ะเก้าอี้ให้เด็กๆนั่งเนี่ยเขียนหนังสือ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เราจะไม่ได้เขียนเยอะขนาดนั้นค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะในระดับอนุบาล 3 เนี่ยนะคะ เราจะต้องเรียน เขียน และอ่าน เพิ่มขึ้นจากอนุบาล 2 ค่ะ เพื่อเราจะเตรียมตัวไปเป็นพี่ป.1 นะคะ เอาละค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เด็กๆได้รู้จักมาเยอะแยะมากมายแล้ว คงจะเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ คุณครูว่าให้เด็กๆพักไปเข้าห้องน้ำไปดื่มนม ผ่อนคลายสักนิดนึงนะคะ แล้วเราจะมาเจอกับกิจกรรมใหม่ๆสนุกๆต่อไปเลยค่ะ